ตื่นนอนก่อนไก่หูขาดไฟมือถือมีด เวลานอนมีน้อยนิด เวลาคิดมีมากมาย ข้าวห้องลูกหญิง ข้าวของลูกชาย ที่เขาทั้งสองนั้นไป คว้าเอาใบปริญญา แม่เหนื่อยเท่าใด แม่ไม่บ่นสักนิด ขอให้ลูกมีชีวิต มีความคิดมีการศึกษา แม่โยทางนี้ถึงจะกินข้าวกับน้ำปลา ถ้าลูกมีปริญญา กินกับน้ำปลาแม่ก็โย ดา น้ำยางไหลเปรียบใต้ดังนมมารดาที่ไหล หลั่งออกมา เลี้ยงชีวาผู้คนเรื่อยไป น้ำนมแม่ได้เลี้ยงลูกยิ่งลูกชายน้ำยางก็ได้ เลี้ยงคนทั่วไปมีใช้ไม่ กิน แม่เขียนจดหมาย ทำถึงลูกชายลูกยิ่งจงตั้งใจเรียนให้จริง อย่าเที่ยวสุงสิงกับเหล้ากับยา เปลี่ยนจากคาลาว มาเป็นค่าตำรา เปลี่ยนจากบ้องกัญชา มาซื้อปากกาไว้ขีดเขียน ไม่จบจดหมายเอาไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมหน้าที่แม่สอนตอนเช้าแม่ต้องตื่นนอนก่อนไก่ อีกยังรอเจ้า ทั้งลูกหญิงลูกชาย ทำปริญญาสองใบ สุดท้ายขอให้โชคดี ครั้งที่10ครับครู เอามา10คะแนนเลยครับ บ๊ายบาย